วิเคราะห์ฟุตบอลเพื่อการลงทุนครับประจำวันอังคารที่ 15 กรกฎาคม 2568 นะครับผมวันนี้นะเรามาดูกันในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกกันนะครับก็เริ่มเตะกันแล้วนะวันนี้เป็นวันแรกเลยนะฮะก็เมื่อวานพักคลิปวันหนึ่งนะครับผมพักผ่อนซะหน่อยอ่ะแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวลากยาวกันไปยันนู่นเลยครับวันศุกร์เลยนะครับผมวันนี้ 3 คู่นะฮะก็เป็นUCL รอบ qualify ทั้งสิ้นนะครับผมปรากฏบนหน้าจอแล้วนะครับเหมือนเช่นเคยครับ 3 คู่นี้นะครับผมเรามีกิจกรรมร่วมสนุกกันทายผลสกอร์นะครับผมใครทายสกอร์ถูกทั้งหมด 3 คู่ครับรับไปเลย 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไปนะฮะและ 10,000 บาทสำหรับ VIP ครับวันนี้คู่หลักคู่ปลอบใจนะครับผมก็เป็นรอบเที่ยงคืนตรงนะครับมัลโม่กับอิเบเรียนะครับผมคู่นี้ถ้าเกิดทายถูกรับ 100 บาทขาจรนะครับ VIP รับ 300 บาทครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับอยากจะสมัคร VIP เพื่อลุ้นชิงเงินหมื่นทุกวันแบบนี้นะครับผมรวมถึง ได้ทีเด็ดจากทีมงานวันละ1ตัวด้วยทุกวันนะครับก็ทักมาสอบถามหลังไมค์ได้เลยและแอดบอลไป8นะครับและยิ่งถ้าเกิดใครที่กำลังมองหา เว็บไซต์เพื่อลงทุนกีฬานะครับผมเอาไว้แบบนิดๆหน่อยๆนะพอสนุกสนานอะไรเงี้ย คุยได้เช่นกันหรืออยากจะจริงจังก็ได้นะผมยินดีดูแลทุกคนนะครับและแอดบอลไป8ทักมาหาได้เลยนะครับแต่เบื้องต้นครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานกันสักหน่อยนะครับผมโอเคนะฮะมา3คู่นี้เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันครับ คู่แรกนะครับรอบ4ทุ่มตรงครับเราไปกันที่คาซัคสถานนะครับเป็นไครัตอามาตี้นะฮะจากคาซัคสถานนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิยาลุบยาน่านะครับจากสโลวาเกียโดยในเลกแรกนะครับผมที่สโลวาเกียจบลงด้วยการเสมอกันมาก่อน1-1นะครับดังนั้นวันนี้เนี่ยถือว่าไครัตอามาตี้เนี่ยกุมความได้เปรียบอยู่นะฮะก็5นัดหลังสุดเนี่ยของไครัตอามาตี้เจ้าถิ่นเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นงานชนะไป3เสมอ2นะครับ ยิงประตูเฉลี่ยไม่เยอะครับ 1.8 ประตูต่อเกมครับแต่ว่าเสียน้อยเพียง 0.6 ประตูต่อเกมเท่านั้นก็คือเสียประตูยากมากๆเลยนะฮะในช่วง 4-5 นัดหลังนะครับขณะที่โอลิมปิยาลุบยาน่านะครับผมชนะ3และเสมอ2จาก5เกมหลังสุดเช่นกันครับยิงประตูเฉลี่ยก็ยังสูงครับ 2.6 ประตูต่อเกมแล้วก็เสียประตูอยู่ที่นัดละ 0.8 ประตูต่อเกมโดยประมาณนะครับ นัดล่าสุดพบกันอย่างที่บอกนะเสมอ 1-1 นะครับและนี่คือการเจอกันครั้งที่2ของทั้งคู่นะฮะก็คือไม่เคยเจอกันมาก่อนนะเพิ่งมาเจอกันในรายการนี้แหละนะครับผมไม่มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนของทั้ง2ฝั่งนะครับค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยกันทั้งคู่นะฮะโดยไครัตอามาตี้นะครับคาดว่าจะใช้ระบบ 4-2-3-1 นะครับเน้นกดดันนะครับผมคู่แข่ง pressing สูงแล้วก็คุมจังหวะเกมนะฮะโดยมีจอร์จินโญ่ครับเป็นตัวสร้างสรรค์เกมส่วนโอลิมปิยาลุบยาน่านะครับน่าจะเป็น 4-3-3 นะครับเป็นสไตล์ตั้งรับแล้วก็รอโต้กลับเร็วนะเพราะวันนี้เนี่ยทางลุบยาน่าเป็นทีมเยือนนะโดยมีทางด้านของเดียโก้ปินโต้ครับเป็นตัวจบสกอร์หลักของทีมนะครับผมก็ดูแล้วเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยไครัตน่าจะกดดันต่อเนื่องนะครับผมเนื่องจากว่ากลุ่มความได้เปรียบมาจากแมตช์แรกนะฮะแล้วคราวนี้ก็กลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับผมโอลิมปิยาลุบยาน่าเองเนี่ยจริงๆเป็นทีมที่ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะแต่ว่า การเล่นเยือนเนี่ยก็อาจจะต้องตั้งรับรอสวนกลับเป็นหลักกันนะครับผมเน้นคุมกลางสนามแล้วก็มีวินัยสูงนะฮะครองบอลเนี่ยอาจจะ ต้องเก็บบอลไว้กับตัวนานหน่อยอะไรแบบนี้ทำเกมรัดกุมนิดนึงนะครับแต่ถึงที่สุดแล้วเนี่ยทางด้านของไครัตอัลมาตี้อาจจะเป็นต่ออยู่ประมาณนึงเลยด้วยแหละนะฮะประมาณนึงเลยนะฮะอยู่ที่ว่าวันนี้เนี่ยจะเจาะทางด้านของโอลิเวียลูบยาน่าเข้าหรือเปล่าเท่านั้นเองแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อเหลือเกินว่าจะเกิดในคู่นี้คือความอึดอัดของเกมนะเพราะว่าคือมันทั้ง2ทีมเนี่ยมันคงเล่นรัดกุมด้วยกันทั้งคู่โดยเฉพาะทางฝั่งทีมเยือนนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้สกอร์ต่ำเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับวันนี้เลยเปิดมาครับผมไครัตอัลมาตี้เป็นต่ออยู่ 0.25 นะครับถือว่าต่อไม่เยอะนะฮะแล้วก็ สกอร์สูงต่ำเปิดมาอยู่ที่ 2.25 ก็ถือว่าไม่สูงเช่นกันนะครับก็ดังนั้นเนี่ยตัวบินหลักของผมเลยเนี่ยผมขอไปที่สกอร์ต่ำ 2.25 ก่อนเพราะยังไงเชื่อว่านะ 70% เลยล่ะ ยังไงไม่น่าจะยิงเกิน2ลูกกันแน่ๆนะครับส่วนจะไปซ้ายไปขวานะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆนะฮะว่าผมชอบทางด้านของไครัตอัลมาตี้นะฮะเจ้าถิ่นมากกว่านะคือมองว่าดูจากแมตช์ก่อนที่บุกไปเสมอมาได้1-1เนี่ยก็ถือว่าเล่นดีด้วยนะครับผมคือตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับได้ดีลูปยาน่าเองเนี่ยผมมองว่าเกมรุกอาจจะไม่คมเท่าไหร่ดูจากแมตช์ที่แล้วโอกาสยิงเยอะมาก15 ครั้งเป็นประตูแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับผมอัลมาตี้นี่แค่3ครั้งนะฮะได้1นะครับผมก็ดูแล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านน่าทำได้ดีกว่านะฮะ1ลูกน่าจะพอทำได้ยังแย่เนี่ยจบเสมอก็แค่แบบนิดหน่อยอะแหว่งๆนิดนึงก็ถือว่ารับได้นะครับผมคู่นี้ก็ผมขอไปที่ไครัตอัลมาตี้ทีมเยือนราคาปอๆแล้วกันแต่ย้ำนะครับว่าขอเน้นที่สกอร์ต่ำ 2.25 เป็นหลักก่อนนะครับตามนี้ฮะ2บินครับ คู่ที่ 2 ถัดมานะครับรอบเที่ยงคืนตรงครับเราไปกันที่สวีเดนกันบ้างนะครับมาโม่ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอีวิเรียนะครับโดยทางทีมเยือนนี่เป็นตัวแทนจากลีกจอร์เจียนะครับผมแมตช์แรกครับมาโม่เนี่ยโอ้ต้องบอกว่ากุมความได้เปรียบมาชิวๆนะครับผมก็บุกไปเอาชนะอีเบเรียได้ถึงจอร์เจียเลยนะฮะ3-1ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยโอ้ได้เปรียบเยอะมากๆนะครับผมแพ้สักลูก2ลูกยังไม่เป็นไรนะแต่อันนี้เล่นในบ้านนะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับผมก็ในเลกแรกนี่อัลโมนี่โอ้ผมแอบไปดูนี่เล่นดีกว่าเยอะนะฮะนี่ขนาดเล่นเกมเยือนนะครับผมนะว่ากันไปฮะมาดูเรื่องสถิติกันก่อนแล้วกันนะครับก็ล่าสุดเนี่ยมาโมเนี่ยฟอร์มดีมากๆนะครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2นะครับเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะนอร์โคปิ้งได้ด้วย3-1คือมาโมนี่ถ้าใครติดตามมาตลอดจะรู้ว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับในเรื่องของเกมในบ้านนะครับตอนนี้เนี่ยก็กำลังลุ้นแชมป์ลีกสวีเดนออสเวครานอยู่นะฮะขณะที่เอวิเรียนะครับผมแมตช์ล่าสุดก็คือการเจอกับมาโมแล้วก็แพ้มานั่นแหละดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้เปรียบแน่นอนคือพวกเขาได้พักนานกว่าชัวร์ๆนะครับผมแต่ว่าช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะ3นัดหลังสุดรวมถึงเกมลีกด้วยเนี่ยทางด้านของอีบิเรียเนี่ยแพ้รวดหมดเลยนะครับผมวันนี้น่าจะสู้กันยากอยู่นะและครั้งนี้ก็เป็นการเจอกันครั้งที่2ของทั้ง2ทีมด้วยนะก็คือเพิ่งเจอกันในรายการนี้เป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับก็เชื่อว่ามาโมเจ้าถิ่นเองเนี่ยน่าจะใช้ squad เดิมจากเลกแรกนะครับโดยมีทางด้านของกุนจอห์นเซ่นแล้วก็โอลิเวอร์เบิร์กเนี่ยเป็นคู่กองหน้าเหมือนเดิมกองกลางเป็นทางด้านของโรซินเกรนแล้วก็จอห์นเซ่นนะครับขณะที่ด้านหลังเป็นแจนสันนะครับเป็นตัวหลักนั่นเองนะฮะ ก็ ดูแลชุดใหญ่อะแหละนะฮะเฝ้าบ้านด้วยแล้วก็เอาจริงๆ 3-1 สกอร์มันก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องอาจจะต้องเน้นสักนิดหนึ่งในช่วงต้นเกมนะครับโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเน้นครองบอลสูงยึดเกมเร็วไว้ก่อนนะครับขณะที่อีเบเรียครับน่าจะใช้ระบบ 4-3-3 นะครับเน้นกลางสนามเป็นหลักแล้วก็ขึ้นทางปีกนะฮะอย่างทางด้านของมามาเกชวิลลี่นะครับผมที่พยายามสร้างโอกาสนะครับรวมไปถึงทางด้านของซิการุเซ่นะฮะแม้เล็กแรกเนี่ยจะเขาเรียกว่า สู้ได้ดีนะแต่ว่าก็ยังขาดประสิทธิภาพเรื่องของความคมอยู่นะครับ ก็ดูแล้ววันนี้มาโม่ครองบอลเยอะกว่าแน่ๆแหละแล้วเชื่อว่าจะ pressing สูงกดดันใส่ทางด้านของอีเวเรียอย่างต่อเนื่องนะครับผมมาโม่นี่เน้นครองบอลแล้วก็ชิ่งบอลสั้นเน้นบอลเร็วอยู่แล้วนะฮะคือจะไม่ใช่เป็นประเภทแบบว่าบอลยาวอะไรบ่อยนักนะครับก็เป็นแบบสไตล์แบบเล่นบอลกับพื้นนะฮะวันนี้เจอกับอีเวเรียเนี่ยคือผมว่าวันนี้มาโม่น่าจะครองบอลได้เยอะเยอะเลยล่ะนะอีเวเรียก็คงถึงที่สุดมาตอนแรกคงตั้งรับรอสวนกลับเน้นรัดกุมก่อนแหละถึงแม้ว่าสกอร์จะตามอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องเริ่มเปิดเกมรุกเข้าใส่เหมือนกันซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาและทำให้มาโม่เนี่ยสามารถยิงประตูใส่ทางด้านอิเบเรียได้แต่ถึงกระนั้นเองเนี่ยคือด้วยความที่สกอร์มันไอเนี่ยคุณเข้าใจไหมสกอร์มันขาดมาค่อนข้างเยอะผมเป็นมาโม่ผมก็คงไม่มานั่งบุกใส่แหลกอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เน้นแบบว่าถนอมเนื้อถนอมตัวไปดีกว่านะฮะ วันนี้เชื่อว่ามาโม่เนี่ย ชนะแหละแต่ผมว่าไม่เชื่อว่าจะชนะขาดนะ ตัวแทนจากจอร์เจียก็ถือว่ามีดีประมาณนึงนะครับเรทเปิดมาครับมาโม่ต่ออยู่ที่ 1.5 นะฮะถือว่าค่อนข้างสูงเลยทีเดียวสกอร์สูงต่ำเปิดมา 2.5 ไอ้สกอร์สูงต่ำเนี่ยคาดการยากนะฮะผมพูดตรงๆเลยนะอีเบเรียก็มีโอกาสที่จะทำประตูใส่มาโม่ได้เช่นกันนะครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินอย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยมาโม่เนี่ยไม่น่าจะชนะขาดนะ คือแมตช์แรกอาจจะเกมบุกไปเยือนอาจจะชนะได้ขาดจริงเพราะมันต้องยิงจริงจังนะฮะแต่ว่าแมตช์นี้ผมว่า น่าจะเฉือนๆนะเกมมันค่อนข้างขาดอยู่แล้วจากแมตช์แรกนะครับคู่นี้ผมขอเลือกลองทีมเยือนอีเบเรียราคา 1.5 นะครับเชื่อว่าแพ้แต่ว่าแพ้แค่ลูกเดียวครับ และคู่ที่3นะครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของ อินเตอร์เอสคาเดสนะครับตัวแทนจากอัลดอร่านะฮะวันนี้จะเจอกับ FCSB หรือว่าสเตอัวบูคาเรสต์นั่นเองจากโรมาเนียนะครับโดยแมตช์แรกครับก็ต้องบอกว่าเตะกันไปเรียบร้อยละเป็นทางด้านของFCSB นะฮะหรือสเตอัวบูคาเรสต์ผมเรียกสเตอัวบูคาเรสต์แล้วกันนะติดปากมากกว่านะครับ เป็นสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยเอาชนะไปได้ก่อนนะครับ3-1นะครับผมจากประตูของมิโคเลสคูโอลารูแล้วก็ทางด้านของสเตฟานเนสคูนะครับส่วนทางด้านของ อินเตอร์เอสคาเดสเนี่ยตีไข่แตกได้จากราฟินยานะฮะก็สถิติตอนนี้นะครับทางด้านของ FCSB เนี่ยยังไม่แพ้ใครในรายการนี้นะฮะในฤดูกาลนี้แล้วก็ยิงเฉลี่ยอยู่ที่นัดละประมาณ 1.8 ประตูต่อเกมนะครับเกมลีกผลงานดีมากๆด้วยนะฮะแล้วก็ ยอดเยี่ยมนะในเรื่องการอุ่นเครื่องก็ถือว่าดีนะครับทางด้านของอินเตอร์เอสคาเดสครับผมชนะในบ้านรอบคัดเลือกยุโรปมาแล้วหลายครั้งนะครับแต่ประสบการณ์การเจอทีมในระดับสูงหน่อยอย่าง FCSB หรือสเตโอบูคาเรสต์เนี่ยยังถือว่าน้อยอยู่นะฮะก็ค่อนข้างจะห่างประมาณนี้แล้วกันต้องการจะสื่อแบบนี้นะครับ วันนี้สภาพความพร้อมนะครับผมทางด้านของอินเตอร์เอสคาเดสไม่มีตัวหลักบาดเจ็บนะครับน่าจะลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับโดยใช้ระบบเดิมนะฮะมีทางด้านของราฟินยาแล้วก็ทางด้านของโลเปสเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกนะครับผมขณะที่ FCSB ก็ไม่มีตัวหลักนะครับผมอย่างทางด้านของดาว่าแล้วก็โปเปสคูที่ใช้งานไปได้แน่นอนเช่นเดิมตัวเจ็บเดิมนะครับแต่อาจจะได้ทางด้านของ บาริงเกียนะครับกลับมานะลงสนามอีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะอะไรยังไงครับแต่ตัวหลักอื่นๆอยู่กันครบแน่นอนรวมถึงไอ้3นักเตะที่ทำประตูได้เมื่อแมตช์ที่แล้วเนี่ยอยู่กันครบทั้งหมดนะครับ FCSB เองเนี่ยสเตอัวบูคาเรสต์เองเนี่ยมีข้อได้เปรียบครับในเชิงของประสบการณ์นะฮะในระดับเวทียุโรปครับดังนั้นน่าจะคุมเกมไปได้ทั้งหมดตั้งแต่ต้นแน่ๆจนจบนะครับเหมือนกับเกมที่แล้วเนี่ยที่ชนะ 3-1 นี้ก็ต้องบอกว่าโอ้รูปเกมนี่แบบคือลูกคองบอลอาจจะไม่ได้ว่าเยอะมากมายอะไรครับแต่จังหวะที่แบบจะเข้าทำอะไรเงี้ยเห็นเลยว่ามันเร็วและมีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะนะครับผมแล้ววันนี้เนี่ยอินเตอร์เอ็กซ์คาเดสเนี่ยอาจจะต้องมาเปิดเกมรุกเข้าใส่เพื่อที่จะแบบ คือมันเสมอไม่ได้มันต้องชนะนะฮะดังนั้นเนี่ยโอกาสเสี่ยงสูงมากครับที่จะโดนสวนกลับนะครับผมแล้วก็จะโดนย้ำชัยไปได้อีกนะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดมองว่าสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยจะเอาทุกดอกนะผมว่าก็มีโอกาสยิงเกิน2ลูกเหมือนกันนะครับเรทเปิดมาเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างแพงเลยนะครับผมทางด้านของสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยต่ออยู่ที่นะฮะ 1.5 สกอร์สูงต่ำเปิดมา 3.0 นะครับผม ผมว่าวันนี้เนี่ยด้วยความที่ทางด้านของอินเตอร์เอสคาดัสเนี่ยต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่นะผมว่ามันก็คงมีช่องที่จะทำให้ได้ประตูทั้งคู่นะครับ ก็เชื่อว่าสกอร์สูง 3.0 เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจและน่าลงทุนมากๆนะแล้วก็ต่อสเตอูบูคาเรสต์ 1.5 ก็น่าสนใจด้วยเช่นกันนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าอินเตอร์เอสคาเดสเนี่ยเปิดเกมรุกเข้าใส่จะมีช่องให้ทางด้านของสเตอัวเนี่ยได้โจมตีนะครับผมเชื่อว่าวันนี้สเตอัวบูคาเรสต์บุกมาชนะย้ำชัยนะอาจจะสกอร์เดิม 3-1 หรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับคู่นี้ก็อยู่ต่อสเตอัวนะฮะ 1.5 แล้วก็อยู่สกอร์สูง 3.0 ครับ ครบถ้วนกระบวนความวันนี้นะครับ3คู่แต่ผมให้แค่5บินนะครับบินแรกครับอยู่ต่อไครัตอามาตี้ 0.25 ครับแต่ว่าขอเน้นไปที่สกอร์ต่ำเป็นพิเศษ 2.25 นะครับคู่ที่2ครับอยู่รองอีเวเรียนะครับผมราคา 1.5 นะเชื่อว่าแพ้ไม่ขายครับและคู่ที่3ครับอยู่ต่อสเตอัวครับ 1.5 นะครับผมหรือว่า FCSB นั่นแหละแล้วก็พวกในสกอร์สูง 3.0 นะครับวันนี้5บินนะจัดไปยังไงก็เลือกจิ้มได้ตามความชอบใจนะครับแต่ยังไงอย่าลืมนะครับที่จะร่วมกิจกรรมทายผลสกอร์กันนะ3คู่วันนี้นะครับย้ำนะครับผมว่าคู่หลักคู่ปลอบใจของเราคือมาโมกับอีเบเรียนะครับผมก็ถ้าใครอยากทราบกติกานะเลื่อนไปฟังช่วงต้นคลิปได้ผมแจ้งไว้หมดแล้วนะครับอยากร่วมสนุกกันแบบลุ้นมันๆชิงเงินหมื่นแบบนี้ทุกวันทักมาหลังไมค์ LINE @บอม88นะครับผมหรือว่าหาเว็บไซต์ลงทุนในกีฬาสักเว็บนึงเอาไว้แบบว่าลงทุนสักหน่อยอะไรแบบเนี้ยหาสตุ้งสตางค์ก็ คุยกันหลังไมค์นะทุกคนนะไลน์แอดแอปบอล88ให้ผมดูแลทุกคนได้นะครับผมสุดท้ายนี้อีกรอบนึงครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานซะหน่อยนะครับช่องผมเนี่ยก็พยายามจะทำทุกวันนะต่อให้ไม่มีบอลใหญ่นะครับผมก็จะเน้นๆ 3-4 ตัวประมาณนี้ไม่เกินนะครับผมเราแบบ เน้นแบบว่าตัวที่ชอบดีกว่านะไม่ต้องกวาดไปเยอะมากมายอะไรนะครับอ่ะตามนี้ครับทุกคนครับขอทุกคนโชคดีค่ำคืนนี้ครับรวยๆทุกคนเฮงๆนะครับสวัสดีครับ